ตะเกียงใส่น้ำมัน เวลามันหมดน้ำมันเนี่ยโยมจะทำยังไง อยากจะใช้โคมไฟต่อเนี่ยโยมก็ต้องไปหาน้ำมันมาเติมใช่ไหม เหมือนเดียวกันคนเราถ้ามันหมดบุญเนี่ย ชีวิตเนี่ยตกต่ำที่สุด แล้วใครจะค้ำไม่มีบุญหนุนไว้ หากินก็ฝืด หากินก็แสนจะยาก ทุกวันนี้ก็ยิ่งตอนนี้ลำบากมากเศรษฐกิจ อยากจะให้ชีวิตรุ่งเรืองเจริญ ทุนเราไม่มี เราก็ต้องต่อทุน เพราะนั้นเมื่อเราทำกุศลสร้างกุศลขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย บารมีของบุญเนี่ยมันจะช่วยหนุน พอเวลาหมดบุญเนี่ย เคราะห์ก็ตามมานะ จะบอกให้ ชะตาตกนั่นไง แล้วเราจะทำยังไง ถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศล เราต้องสร้างกุศลค้ำหนุนไว้ก่อน เราต้องสร้างทุนกันไว้ ไหว้พระสวดมนต์ป้องกันไว้ แล้วให้เราเจริญกุศลภาวนาไปด้วย บุญก็จะเกิด บุญทานยังสู้อานิสงส์ศีลไม่ได้ บุญทานบุญศีลสู้ภาวนาไม่ได้ บุญที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย คือบุญที่เป็นศีลเป็นภาวนา บุญได้สูงด้วย ขอให้โยมมั่นคงในศีล โยมไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จ ไม่ดื่มกินสุราเมรัย แค่นี้ โยมเซฟชีวิตโยมได้เยอะ ถ้าใครทำตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า